เอามากันต่อนะครับข่าวส่งท้ายไปเลยที่กกต.นครศรีธรรมราชประชุมชี้แจงคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนะแต่ว่านี้หมดวาระกันแล้วนะครับผอ.การเลือกตั้งเทศบาลและก็เจ้าหน้าที่เนี่ยติวเข้มนะครับหน้าซ้อมรับสมัครกันสัปดาห์หน้านี่น้องริบินนะครับในการจัดการเลือกตั้งสภาเทศบาลนะครับและก็นายกเทศมนตรีครับ
อืม
โดยเมื่อแรกแต่ว่าที่โรงแรมทวินโลตัสอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับนายอิทธิพรบุญประคองกับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยคณะเนี่ยเดินทางมาเป็นประธานการประชุมนะชี้แจงแนวทางการปฏิบัติในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับโดยมีนายสมใจลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชให้การต้อนรับครับ
ค่ะการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจริงซึ่งกำหนดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้นะคะพร้อมกับมีการทางซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการรับสมัครการเลือกตั้งระหว่างวันที่ 31 มีนาไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ค่ะ
ครับกกต.เองก็ได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับนะเทศบาลจำนวน54แห่งละ3คนนะครับรวมถึงทางด้านของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับซึ่งมีจำนวนทั้งหมดเนี่ย324 คนการประชุมครั้งนี้จะมีเป้าหมายนะครับเพื่อให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยมีความรู้นะเรื่องข้อกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องก่อนจะไปทำงานนั้นนะครับที่ถูกต้องนะครับในการจัดการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับนะก็เมื่อกันทั่วประเทศนะครับ
อืมค่ะ
ในพื้นที่เทศบาลทางเทศบาลนครเทศบาลเมืองและก็เทศบาลตำบลนะครับทางประเทศใน2,000 กว่าแห่งที่หมดวาระพร้อมกันมาแรแต่ว่ากับน้องริเบน
ค่ะ
และจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 11 พฤษภาคมนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ